ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้ คุณนก ก็ยังเกาะติดสถานการณ์ของป้าแตนนะคะ หรือคุณนายแปลงผักของของเรานะคะหลังจากหลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะคุณนกได้ทำคลิปเกี่ยวกับ คดีดังนะคะคดีของป้ากบนะคะที่ถูก รุมทำร้ายถูก ห้าเยาวชนรุมทำร้ายจนสูญเสียชีวิตนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โห ดังไปทั่ว ทั่วประเทศเลยนะคะ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ต้องลงมาดูงานนะคะมาสะสางคดีด้วยตัวเองนะคะคุณนกเองก็ติดตามข่าวเนาะก็เป็น ที่น่าสลด สลดใจเนาะแล้วก็เป็นที่โอ้โหกลุ่มเยาวชนนะคะ ห้าห้าเยาวชนนะคะได้ ก่อคดีอุกอาจนะคะ แล้วก็คดีนี้ไม่ได้เป็นคดีแรกนะคะที่ ทำร้าย ร่างกายของ บุคคลอื่นจนได้รับการสูญเสียชีวิตนะคะเออก็เนาะ ทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ก็คงติดตามข่าวเลยใช่ไหมคะตอนนี้เราก็ให้มันผ่านไปเนาะ ให้เป็นหน้าที่ของ ให้เป็นหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นก็คือ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะแล้วก็ สถาบันของครอบครัวก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยนะคะนั่นก็คือบิดามารดานะคะหรือว่าปู่ย่าตายายนะคะที่ อุปการะเลี้ยงเลี้ยงดูนะคะห้าเยาวชนนี้มาแล้วก็ห้าเยาวชนนี้ก็อยู่ในความปกครองดูแลของบิดามารดาปู่ย่าตายายนะคะ ตอนนี้ ปู่ย่าตายายบิดามารดาก็ต้องรับผิดชอบนะคะคดีทางแพ่งไปนะคะ ส่วนห้าเยาวชนก็ ห้าเยาวชนก็ได้รับคดีทางอาญาไปนะคะ เนาะ ก็เราก็ ทุกทุกท่านก็คงเกาะติดสถานการณ์เหมือนคุณนกนะคะตอนนี้คุณนกก็จะให้ผ่านไปนะคดีนี้คุณนกก็จะมาเกาะติดสถานการณ์ของป้าแตนเนาะเพราะว่า คุณนกเป็นพลัง เอฟ ซี ของป้าแตนนะคะที่ติดตามป้าแตนมาตลอดนะคะ ติดตามคุณนายแปลงผักนะคะแล้วก็นายช่างใหญ่นะคะนั่นก็คือลุงพลนะคะวันนี้คุณนกได้มีโอกาสได้ไปติดตามคลิปวิดีโอของป้าแตนนะคะก็ หลังจากที่ไม่ได้ติดตามมาหลายวันนะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณนกต้องยอมรับเลยนะคะว่าคุณนกยุ่งวุ่นวายอยู่กับงานมากๆเลยนะคะอืมตอนนี้ก็ได้มีโอกาส ได้ทำคลิปนะคะ ก็จะพูดถึงคลิปวิดีโอของป้าแตนนะคะคุณนกได้เข้าไปนะคะตอนเป็นคลิปที่ว่าป้าแตนเนาะได้ เก็บฉัตรนะคะฉัตรมี ห้า ฉัตรฉัตรที่ว่าบวงสรวงปู่ปริจิตนะคะคุณนกเห็นโต๊ะบูชาแล้วโอ้โหโต๊ะบูชานี้ใหญ่มากๆเลยนะคะป้าแตนนี่จัด จัด จัดโต๊ะบูชาบวงสรวงปู่ปริจิตนี่ได้อย่างสวยงามเลยนะคะคุณนกก็ได้ดูคลิปที่มันผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ก็มีการรื้อเก็บนะคะเก็บแยกเป็นสัดส่วนนะคะโอ้โหมันก็มีทั้ง โต๊ะมีทั้งเก้าอี้อืมแล้วก็ จะใช้คนจำนวนสองสามคนไม่ได้นะคะและงานนี้ก็คงใช้เงินคนคุณนกคิดว่าไม่ไม่ต่ำกว่าสิบคนนะคะเกือบยี่สิบคนคงประมาณนั้นนะครับแล้วก็ป้าแตนคุณนายเป็นผักเนาะคุณนกคุณนกพยายามจะหลีกเลี่ยงคำว่าป้าแตนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้คำป้าแตนเนาะเดี๋ยว บุคคลที่เขาไม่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 ชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะเกิดการหมั่นไส้เนาะอะไรก็ป้าแตนป้าแตนคุณนกก็ใช้คำว่าคุณนายแปลงผักของเราก็ได้กันนะเพราะคุณนายแปลงผักนี่ก็เป็น เรียกนามกันโดยเฉพาะ เรารู้กันอยู่เนาะคุณนายแปลงผักของเราก็จัดการเนาะเป็นแม่หัวเรือ หัวเรือใหญ่เลยนะคะก็ว่าจะต้องจัดยังไงจังไรคุณนกเข้าไปดูคลิปนะคะก็เป็น เอ่อเป็นทีมงานที่ค่อนข้างทีมงานใหญ่นะคะต้องยอมรับเลยนะคะว่าคุณนายแปลงผักและนายช่างนี่มีผู้ที่ ราย ล้อมนะคะ ให้ความช่วยเหลือนะคะด้วยความเต็มใจคุณที่คุณนกเห็นนะก็เห็นมีลุงพันธุ์ลุงพันธุ์แล้วก็มียาอาชีและอีกหลายๆคนนะผู้หญิงเนาะก็ช่วยกันอย่างขมักเขม้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คุณนก ดูแล้วคุณนกก็ ยิ้มไปกับป้าแตนป้าแตนก็มีความสุขนะ ต้นคลิปป้าแตนก็เล่าเลยนะว่าจะต้องเก็บเก็บฉัตรนะคะเก็บฉัตรห้าฉัตรมีมียอดห้าฉัตร เจ็ดฉัตรแล้วก็ สิบหกฉัตรคุณนกจำไม่ได้เนาะมันก็ เนาะก็เห็นลุงพลแวบหนึ่งแต่ตอนนี้แม่แม่หัวเรือใหญ่แม่หัวเรือใหญ่ก็คือ คุณนายเป็นผักเนาะก็สั่งการ ต้องยอมรับเลยนะคะว่า ป้าแตนนี่เป็นคุณนายเป็นผักนี่เป็นผู้หญิงที่ หัวใจเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งนะคะหัวใจแกร่งจริงๆนะคะ ประสบการณ์ตลอดสามปีเต็มในสาม สามปีที่ผ่านมานะคะทำให้ ผู้หญิงที่ชื่อคุณนายเป็นผักนี่เข้มแข็งนะแข็งแกร่งหัวใจนี่แข็งนะคะดังหินนะคะโอ้โหพร้อมที่จะ ต่อสู้ฝ่าฟันพร้อมที่จะ ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางนะคะคือนั่นก็คือเนาะ เป็นผู้หญิงที่ เป็นแม่ศรีเรือนที่ดีนะคะ คุณนกคิดว่านายช่างอ่ะโชคดีนะคะที่ได้คุณนายเป็นผักเป็นคู่ชีวิตนะคะเพราะว่าถึงจะเกิดเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์ร้ายๆ ถาอะไรถาถมเข้ามาถาถมเข้ามาก็คุณนายแปลงผักก็ยังเคียงข้างนายช่างตลอดเวลานะคะ แล้วก็ที่คุณนกเห็นเนาะแล้วก็มีทีมงานทีมทีมงานทีมเวิร์ก ที่โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ ผู้ที่อยู่ รายล้อมลุง ในช่างนะคะในช่างแล้วก็คุณนายแปลงผักนะคะก็ ทำงานกันด้วยความเต็มใจสมัครสมานสามัคคีนะคะอย่างเช่นย่าอาชินี่ค่ะย่าอาชินี่คุณนกก็ติดตามตั้งแต่อยู่กกอกมาเนาะย่าอาชินี่ ไม่ยอมทิ้งเลยนะคะไม่ยอมทิ้งคุณนายแปลงผักนะคะ ไม่ยอมทิ้งคุณนายแปลงผักแล้วก็ไม่ยอมทิ้งนายช่างในขณะที่สหายสหาย สมัยที่อยู่กกอกใช่ไหมคะหายหน้าหายตากันไปเนาะ ก็ยาอาชิก็ยังเหมือนเดิมเนาะยาอาชินี่เป็นผู้หญิงที่น่ารักนะคะน่ารักเรียบร้อยพูดจานี่พูดจาก็ไพเราะนะคะ ตามที่คุณนกติดตามนะ แล้วก็ลุงพันธ์นะคะก็ยัง ก็ยัง เกาะติดนะคะเกาะติดสถานการณ์ยัง เคียงข้าง คุณนายแปลงผักแล้วก็นายช่างของเราเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ที่ขาดหายไปที่คุณนก ติดตามแล้วคุณนกไม่เห็นที่ขาดหายไปก็นั่นก็คือคุณนทีนะ คุณนทีแล้วก็ช่างแล้วก็ แอดชัยแอดชัย ไม่เห็นเลยตอนนี้แอดชัยก็ คุณนกติดตามคลิป สุดท้ายนี้ก็เห็นบอกว่าไปไปปลูกบ้านนะคะต้องไปทำบ้านให้เสร็จนะคะเพราะว่าคุณแม่แก่แล้วคุณแม่ก็อยากจะมาอยู่เนาะให้บ้านเสร็จแล้วคุณแม่จะมาอยู่อะไรเงี้ย แอดชัยก่อนที่จะหายไปก็มีการพูดคุยใช่ไหมคะเนาะ คุณนกก็เห็นป้าแตนยิ้มมีความสุขช่วงนี้คุณนกเห็นป้าแตนยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขนะคะแล้วก็นายช่างก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคุณนกได้มีโอกาสเข้าไปดูคลิปแล้วคุณนกก็ มีความสุขใจไปด้วยนะเพราะว่าเป็นป้าแตน คุณนายแปลงผักนี่เป็นบุคคลที่คุณนกติดตามอยู่นะคะคุณนก คุณนก ยอมรับในในตัวของ ผู้หญิงที่ชื่อคุณนายแปลงผักนะคะ ว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งจริงๆนะคะจิตใจนี่แข็งแกร่งนะคะโอ้โหถ้าเป็นคุณนกนะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะตลอดสามปีเต็มนี่ โอ้โหไหนจะ โดนโจมตีจากสื่อบ้างสื่อทีวีใหญ่ๆจากช่อง YouTube ที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามไหนจะคู่กรณีอีกโอ้โห คุณนกคิดว่าคุณนกคงจะ ไม่เข้มแข็งพอเท่าคุณนายแปลงผักนะคุณนกคิดว่าคุณนกคงจะฝ่าฟันไปไม่ไม่ถึงแน่นอนแต่คุณนกยอมรับจริงๆนะคะยอมรับผู้หญิงที่ชื่อคุณนายแปลงผักนะคะ ทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะไม่ว่าจะพลัง เอฟ ซี ของคุณนกแล้วก็พลัง เอฟ ซี ของ คุณนายคุณนายแปลงผักนะคะที่เข้ามาติดตามคุณนกก็ต้องยอมรับนะคะว่าผู้หญิงคนนี้หัวใจแข็งแกร่งจริงๆนะคะ ก็ น้อยน้อยคนนะคะที่จะมี ผู้หญิงที่จะมีจิตใจแข็งแกร่งได้ขนาดนี้นะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีมานะอดทนนะคะ ต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ฝ่าฟันอุปสรรค ต่างๆนานานะคะแล้วก็คุณนกได้ติดตามคลิปเนาะ คุณนกได้เห็นสวนเนาะสวน สวนที่ประดับประดาไปด้วยดอกไม้เนี่ยสวยมากเลยนะคะคุณนกก็แอบชำเลืองไม่ได้เพราะว่า เครื่องคอมของคุณนกอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะแล้วก็คุณนกก็เปิดคลิปของคุณนายแปลงผักอยู่นะคะ ไปดูคลิปที่ว่า หลายๆท่านนะคะที่อยู่รายล้อม คุณนายแปลงผักนะคะแล้วก็นายช่างนะคะช่วยกันเก็บอุปกรณ์ไหนจะโต๊ะเนาะโต๊ะบูชาโอ้โหแล้วก็ไหนจะเก้าอี้คุณนกคิดว่ามันเป็น งานที่ค่อนข้างที่จะหนักนะคะแต่ก็ ลูกเชื่อว่ามันต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเก็บ เก็บ อุปกรณ์นะที่มาตั้งโต๊ะบูชาบวงสรวง ปู่ปาริจิตเนาะแล้วคุณนกได้เห็นปู่ปาริจิตนี่ก็ยัง ตั้งตระหง่านสวยงามนะคะสีทองอารามเลยโอ้โห เห็นแล้วก็เป็นปลื้มเป็นปลื้มแทนคุณนายแปลงผักแล้วก็นายช่างนะคะเนาะ ก็ คลิปคลิปนี้ก็พูดถึงแต่คุณนายแปลงผักเนาะเพราะว่าคุณนกก็บอกแล้วไงคะว่าคุณนกเป็นอีกผู้หนึ่งนะคะที่ติดตามคุณนายแปลงผักนะคะแล้วก็เป็นพลัง เอฟ ซี นะคะที่อยู่ต่างประเทศนะคะต่างต่างแดนนะคะที่ ติดตาม ครอบครัวครอบครัวนี้นะคะ แล้วก็ที่ วิถีชีวิตของบุคคลสองคนนี้นะคะนั่นก็คือคุณนายแปลงผักแล้วก็นายช่างนะคะ ติดตามวิถีชีวิตจำปาดงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะคุณนกก็ติดตามเนาะตั้งแต่การ เก็บข้าว การเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วน้ำที่คาอยู่มันก็มีปลาก็เห็นคุณนายแปลงผักลงไปจับปลา มันเป็นวิถีวิถีบ้านๆน่ะมันเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเห็นแล้วก็มีความสุขเนาะคุณนกเห็นแล้วคุณนกก็คิดถึงเมืองไทยเลย <laughs> ต้องยอมรับเลยนะคะวันนี้ก็พูดคุยเนาะพูดคุยไปเรื่อยๆเกี่ยวกับคุณนายแปลงผักเนาะเราก็ต้องช่วยกันแล้วก็นอกจากนี้นอกจากจะติดตามคลิปวิดีโอของคุณนายแปลงผักนะคะ ซึ่งคลิปวันนี้ก็เป็นการเก็บนะคะเก็บเก็บอุปกรณ์นะคะที่ ใช้ในในพิธีบวงสรวงนะคะบวง บวง บวงสรวงปู่ปาริจิตนะคะแล้วก็ คุณนกก็ได้มีโอกาสฟังเพลงด้วยนะคะฟังเพลงของคุณนายแปลงผักนะคะ แล้วก็ ฟังเพลงของเบานุด้วยคุณเบานุอนุพงศ์นะ ก็ คลิปก่อนคุณนกก็พูดถึงเนาะก็มีปู่วอนปู่ปาริจิตเนาะซึ่งศิลปินก็ที่คุณนกฟังอยู่ก็มีขับร้องอยู่สองท่านนะคะนั่นก็คือเบานุอนุพงศ์แล้วก็คุณนายแปลงผักนะคะวอนปู่ปาริจิตก็ร้องได้ไพเราะมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่คุณนกได้ฟังนะคะแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่า คุณนายแปลงผักของเราเสียงดีมากๆเลยนะคะคือ ขออ้ายเดบอขออ้ายเดบอนะโอ้โห บางท่านนะถ้ามีจิตใจอ่อนไหวนะถ้าฟังแล้วอะแล้วไปดูคลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอ มูสไอ music นะคะ music music video ก็จะเห็น ว่าคุณนายแปลงผักแล้วก็นายช่างนะก็แสดงได้ดีมากๆเลยนะถ้าผู้ที่มีจิตใจอ่อนไหวนะคะน้ำตาร่วงเลยนะคะเพราะว่า มันเป็นเพลงที่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งมีมีโรคประจำตัวแล้วสุดท้ายก็ สูญเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณนกดูแล้วคุณนกคุณนกฟังแล้วคุณนกก็ซึมเลย แต่แล้วก็ต้องยอมรับนะคะคุณนายแปลงผักร้องได้ไพเราะมากๆเลยนะคะสำหรับสำหรับเพลงว่า ชื่อเพลงอะไรจำไม่ได้เลย ค่ะชื่อเพลงขออ้ายได้บอถ้าถ้าคุณนกชื่อ ชื่อเรียกชื่อเพลงผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็อีกคลิปคลิปหนึ่งนะคะนั่นก็คือที่คุณนกได้มีโอกาสเข้าไปนั่นก็คือคลิป ลำถวายปู่ปาริจิตนะคะก็มีนางลำหลายๆท่านเลยเลยนะคะก็แต่ง ใส่เสื้อสีชมพูนะคะคุณนกก็เห็นน้องน้ำมนต์ด้วยน้องน้ำมันน้องน้ำมนต์ลูกชายสุดที่รักของคุณนายแปลงผักนะคะ ก็นางลำก็เห็นมีย่าอาชิด้วยนะคะและอีกหลายท่านนะคะแต่คุณนกไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อได้เพราะนกคุณนกไม่ได้รู้จักนะคะคุณนกจะรู้จักแต่คนย่าอาชิอย่างเงี้ยเนาะแล้วน้องน้ำมนต์นะคะก็เป็นหนุ่มแล้วเนาะผิวพรรณก็ดีน่ารักหล่อเหมือนคุณพ่อว่างั้นเถอะ ได้มีโอกาสก็ไป ดูคลิปแต่จริงแล้วน้องน้ำมนต์ ลูกชายสุดที่รักของคุณนายแปลงผักนะคะก็ เขาก็มีการ ลำถวายปู่ปริจิตรหลายคลิปนะคะลำคู่กับคุณแม่ด้วยแต่ เด็กคุณนกก็ ก็ได้มีโอกาสมาดูคลิปคลิปนี้นะคะก็ต้องขอชมเชยนะคะว่า ลำถวายปู่ปริจิตรกันได้อย่างน่ารักเลยนะคะแล้วก็การ การลำถวายปู่ปริจิตรนะคะก็มันไม่ใช่คลิปนี้เป็นคลิปแรกมันก็โอ้มีเป็นร้อยๆเลยนะคะหลายร้อยหลายร้อยคลิปเลยนะคะเพราะว่า อืม โอ้ขอโทษค่ะ พลัง เอฟ ซี นะคะจากต่างประเทศนะคะ บางทีเขาก็ อธิษฐาน อธิษฐาน ต่อปู่ปริจิตรเนาะว่า ขอ ขออย่างโน้นขออย่างนี้แล้วก็สิ่งที่เขาขอนะคะก็ได้ได้สมปรารถนาใช่ไหมคะเขาก็อยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะอยู่แต่แดนไกลอย่างคุณนกเนี่ยค่ะเขาก็ไม่สามารถที่จะกลับมากลับมาอันเขาเรียกอะไรอะ กลับมาแก้บนได้เขาก็เลยต้องให้นางรำนะคะนางรำที่อยู่รายล้อมคุณนายคุณนายแปลงผักนะคะ ก็ช่วยเป็นสื่อรำถวายแล้วก็ส่งปัจจัยมาอะไรเงี้ยค่ะคุณนกก็ติดตามคลิปหลายคลิปเนาะก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าปู่ปา ริจิตนะคะโด่งดังไปถึงต่างแดนเลยนะคะถึงต่างประเทศเลยนะคะใครๆก็รู้จักปู่ปาริจิตนะคะเพราะว่า รู้เกียรติศักดิ์ชื่อเสียงของปู่ปาริจิตความที่บุญบารมีของปู่ปาริจิตนะคะถ้าบุญบารมีไม่มีจริง ก็คงจะไม่ไม่โด่งดังกระหึ่มไปถึงต่างแดนนะคะต่างแดนนี่หญิงผู้หญิงไทยที่อยู่ต่างแดนก็รู้จักกันหมดว่าปู่ปาริจิตนะคะก็ บนบานศาลกล่าวนะคะ อืมเนาะแล้วก็ได้สมสมตามที่อ่าขอใช่ไหมคะแล้วก็ก็ต้องมีการแก้บนเมื่อมาด้วยตัวเองไม่ได้ก็ต้องให้นางรำนะคะที่อยู่อ่า รายล้อมคุณนายแปลงผักนะคะช่วยรำถวายให้นะคะเป็นการแก้บนนะคะและสำหรับคลิปคลิปนี้คุณนกดูแล้วโอ้โหรำได้สุดประทับใจอ่อนช้อยแล้วก็นางรำก็พัฒนานะคะในการเครื่องแต่งกายนะคะ เครื่องแต่งกายแล้วก็มีนางรำสวยๆเข้ามานะสมทบมากมายเลยนะคะหลายๆคลิปที่คุณนกดูนะคะโอ้บางครั้งนางรำนี่ก็เป็นร้อยสองร้อยเลยนะคะก็ไม่ทราบว่าเออคุณนายแปลงผักนี่ไปสรรหานางรำนางรำมาจากที่ไหนนะคะจากจากกกอกเพียงไม่กี่คนนะคะรำกัน ห้าคนหกคนสิบคนยี่สิบคนจนมาถึง จำปาดงปลูกปาริจิตใช่ไหมคะโอ้โหนางรำนี่มาจากไหนก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ การ รำก็รำ กันได้อย่างชดช้อยสวยงามนะคะ เข้าจังหวะนะคะอ่อนช้อยแล้วก็ คือการพัฒนามีการพัฒนาอันนี้พูดเลยนะคะ นางรำนี่มีการพัฒนานะคะแล้วก็เครื่องแต่งกายนี่ก็สวยงามนะคะ ก็ยอมรับเลยนะคะว่าพัฒนา ไม่น่าเชื่อว่าสาม สามปีเนาะ คุณนายแปลงผักของเราเนี่ยพัฒนาได้เยอะเลยอ่ะมันมันเกินคาดเกินคาดหมายนะคะ อาจจะเป็นเพราะ คุณนายแปลงผักของเรานี่ สร้างบุญไว้เยอะเนาะผลบุญก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะก็ จากเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็อาจจะมัน เกินหน้าเกินตาคนอื่นหรือเปล่าแล้วก็เกิดอาการหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยคุณนกคิดว่านะเออจริงๆแล้วมันไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะเพราะว่า คนเรามันสร้างบุญ มันมีบุญวาสนามันไม่เหมือนกันนะคะ ในเมื่อเราเห็นคนอื่นที่ว่า เขาประสบผลสำเร็จใช่ไหมคะก็เราต้องยินดีกับเขา ต้องยินดีด้วยนะยินดีแล้วก็มีความสุขร่วมไปกับเขาไม่ใช่เห็นเขาได้ดีแล้ว มาอิจฉาตาร้อนหรือว่าคอมเมนต์มันไส้อะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะพลัง เอฟ ซี ของคุณนกก็พลัง เอฟ ซี ของป้าแตนนะคะ ที่เข้ามาฟังก็คงจะเข้าใจนะคะว่าเออ เนาะ มันจริงๆแล้ว เมื่อเห็นความสำเร็จของคนอื่นเนาะ เราก็ต้องดีใจไปด้วยนะคะถ้าเรามีจิตใจที่ เปี่ยมล้นไปด้วย คุณธรรมนะคะ ศีลธรรมคุณคุณธรรมนะคะเราจะต้องดีใจร่วมไปกับบุคคลนั้นๆที่ว่าเขาประสบผลสำเร็จนะคะอย่าง คุณนายแปลงผักนะคะแล้วก็ นายช่างนะคะคุณนกยอมรับเลยค่ะตลอดสามปีที่ผ่านมาสองท่านนี้เจออุปสรรคมาเยอะ เนาะ มีบุคคลหลายๆกลุ่มที่พยายาม กระหน่ำซ้ำเติม พยายามที่จะ เหยียบย่ำนะคะแต่ว่า ก็ทำไม่สำเร็จเนาะแต่ตอนนี้ ทั้งสองท่านนี้นะคะที่คุณนกเอ่ยอ้างไปก็ยังยืนหยัดอยู่ได้แล้วก็ยังมีความสุขนะครอบครัวมีความสุขหน้าตายิ้มแย้มคุณนกเห็นคุณนายแปลงผักยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นนายช่างยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วคุณนกก็โอ้ยดีใจด้วยนะคะเพราะว่า คุณนกก็ติดตามตั้งต้นเนาะ ก็อย่างไรก็ขอเกาะติดสถานการณ์ของคุณนายแปลงผักไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าพลัง เอฟ ซี ของคุณนกบอกว่าโอ้ยคุณนกพอได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณนกก็จะยุติใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ก็จะต้องติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ติดตามไป ก็ จะดู คุณนายแปลงผักไปเรื่อยๆนะคะดูความสำเร็จนะคะของบุคคลท่านนี้นะคะ จะบุคคลบุคคลสองท่านนี้นะคะ ก็ คุณนกคิดว่า พลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะก็คงจะติดตามเหมือนกันนะคะเออเนาะ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกนะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคุณนกตลอดตลอดเวลานะคะแล้วก็มีการเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มีการ เข้ามาติชมเนาะก็ บางครั้งก็ถูกตำหนิบ้างอะไรอย่างนี้คุณนกก็ถือว่า มันเป็น เป็นคำ เป็นคำตำหนิเป็นคำติชมที่มันทำให้คุณนก มีพลังนะคะมีพลังแล้วก็ มีพลังในการทำ ช่อง YouTube ต่อไปนะคะแล้วก็คำติชมคุณนกก็จะมา พัฒนานะคะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเมื่อก่อนจะถูก ตำหนิมากๆเลยว่า พูดช้าบ้างพูดอะไรไม่รู้เรื่องพูดเสียงค่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็ แต่ตอนนี้ก็ คำคำ คำติชมที่ว่าพูดเสียงค่อย พูดช้าอะไรเงี้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็ค่อยๆหายไปนะคะเพราะว่าคุณนกก็ มีการพัฒนาขึ้นมานะคะก็แต่ใน แต่คลิปคลิปนี้นะคะคุณนกไม่มีตัวช่วยนะคะ ไม่มี ไมโครโฟนช่วยนะคะเพราะว่า ลืมไว้ที่ทำงานนะคะก็เลยใช้ ไม่มีตัวช่วยนะคะไม่มีไมโครโฟนนะคะคุณนกก็คิดว่า คุณนกก็คงจะใช้เสียงที่ดังฟังชัดนะคะคุณนกพยายามพูดเสียงดังๆนะคะอืมแล้วรู้สึกว่า ช่วงนี้เสียงจะไม่ค่อยแหบแห้งนะคะเพราะว่าคุณนกก็ มียาช่วยนะคะยายาอมนะคะทำให้หลอดเสียงของคุณนกนะคะเปิดขยายเปิดกว้างนะคะก็ทำให้คุณนกพูดเสียงดังได้นะคะแล้วพูดได้นานตามที่ต้องการ แล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะยิ่งพูดยิ่งตะเบงเสียงเท่าไหร่เสียงก็ยิ่งแห้งเสียงก็จะค่อยลงค่อยลงแต่ตอนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะคะเพราะมีตัวช่วยนะคะตัวช่วยหนึ่งไมโครโฟนสองยาอมนะคะที่ทำให้ ลำคอของนกชุ่มชื่นนะคะ ก็กอง แล้วก็ทำให้กองเสียงของคุณนกขยายทำให้เสียง เสียงพูดก็จะดังฟังชัดขึ้นนะคะ เนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็พูดถึงคุณนายแปลงผักนะคะ ที่ ไปเห็นการทำงานของคุณนายแปลงผักนะคะก็ ผู้ร่วมทีมงานของคุณนายแปลงผักก็ช่วยกันอย่างขมักเขม้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็เต็มใจช่วย คุณนายแปลงผักอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ คลิปที่สองคุณนกก็ได้มีโอกาสเข้าไปดู คลิป รำถวายปู่ปาริจิตนะคะ ซึ่งมีน้องน้ำมนต์นะคะ บุตรชายสุดที่รักของคุณนายแปลงผักก็ได้ร่วม รำถวายด้วยนะคะ แล้วก็มีนางรำอีกหลายท่านนะคะ คุณนกก็ไม่สามารถที่จะเอ่ย ชื่อของ บุคคลแต่ละท่านได้เพราะคุณนกไม่รู้จักนะคะ รู้จักแต่ย่าอาชีแต่เห็นย่าอาชีอยู่นะคะ ก็ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ พูดเกี่ยวกับคุณนายแปลงผักทั้งนั้นเลย <laughs> นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา รับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะจนจบคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ เมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ See you again เจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ